สวัสดีครับ ค่ายเซียนครืนเมืองสุรินทร์กสิได้มาจัดโปร ครืนแขวนดักนกกวักดักนกอีลุ่มให้พี่ให้น้องกันครับผม อ่ะเดี๋ยวมาชมรายละเอียดสินค้าเนื้องาน ความชัดเจนพร้อมราคาไปพร้อมๆกันครับ ที่ท่านเห็นอยู่ข้างหน้านี่เป็น ครืนแขวน สี่สิบเอ็ด บ่วงนะฮะ ครืนแขวน สี่สิบเอ็ด บ่วงพร้อมลังเก็บ แถมกระดิ่งหนึ่งอันรวมส่ง สองร้อยหกสิบ บาทเลยครับผมตอนนี้ทางค่ายเซียนครืนนำมา จัดโปรให้พี่ให้น้องครับสิบชุดครับผมเนี่ยชุดละ สองร้อยหกสิบ บาทเนี่ยบริการจัดเก็บปลายทางแบบ ซี โอ ดี รอชำระเงินอยู่หน้าบ้าน สองร้อยหกสิบ บาทครับผม ขนาดบ่วง สี่จุดห้า นิ้วนะห่วงทองเหลืองสาย พี อี เนี่ยเสือกถักลายกระดูกงู นี่ครับความละเอียดชมกันได้ไกลเลยครับผม ว่าจะเป็นการจุดหัวเนี่ยความกลมความละเอียดขอดปม เนี่ยสวยงามทุกอย่างครับ สำหรับท่านใดที่ ตามหาครืนแขวนดักนกกวักดักนกอีลุ่ม เนี่ยครับ โทรสั่งเข้ามาได้กับผม ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด หก สาม ห้า ห้า เจ็ด ศูนย์ หรือสิทักเฟซทักไลน์นะครับผมก็สิพิมพ์รายละเอียดไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้ ถ้าที่ทักเฟซก็อรรถพล ช่อทองนะ ทักเข้ามาเดี๋ยวผมส่งรายละเอียดเป็นภาพนิ่งหรือว่าวิดีโอให้พี่ให้น้องได้เบิ่ง เพื่อความชัดเจนอีกครั้งครับผม นะ อ่าสำหรับอีกหนึ่งชุดครับผมนี่ก็ เป็นชุดโป้กับผมหกร้อยห้าสิบบาท หกร้อยห้าสิบบาท ก็สิมี ลำโพงลายพรางคืนแขวนสี่สิบเอ็ดบวงลังเก็บกระดิ่งเม่มเสียงนกกวัก อ่ะเดี๋ยวเสียลำโพงไม่ชมครับผมลืมครับ อ่ะนี่ครับเป็นลำโพง ลายพรางครับผมลำโพงลายพรางเมื่อกี้ก็ลืมเอาออกมาให้พี่ให้น้องได้เบิ่ง ที่ท่านเห็นอยู่ข้างหน้านี่คืออ่ะชิ้นแรกครับผม ลำโพงหนึ่งตัว คืนแขวนสี่สิบเอ็ดบวง แถมลังเก็บหนึ่งอันแถมกระดิ่งหนึ่งอันเมมเสียงนกกวัก นี่ฮะที่ท่านเห็นอยู่ข้างหน้านะครับหนึ่งชิ้นสองชิ้น สามชิ้นสี่ชิ้น นี่คือหกร้อยห้าสิบบาทครับผมฟรีจัดส่งด่วนบริการจัดเก็บปลายทางแบบ ซี โอ ดี นะฮะรอชำระเงินอยู่ดาบาน หรือว่าขาดแล้วอุปกรณ์ชุดใดกับผมก็มีเปิดขายแยกชิ้นครับ นี่ฮะเปิดขายแยกชิ้น อ่ะเดี๋ยวมาชมกันอีกหนึ่งรายการก็เป็น คืนเดียวกับผมคืนเดียวสามสิบเอ็ดหลัก พร้อมด้วยลังเก็บรวมส่ง สี่ร้อยห้าสิบบาทครับผมเป็นงาน ต่อระบบล็อกสาย พี อี ห่วงทองเหลือง ถึงจะเป็นงานสั่งครับผมสั่งเข้ามาสามชุด นะ ก็เบิ่ง ชมรายละเอียดกันใกล้ๆครับผมนะสำหรับ ท่านใดที่สนใจบ่วงขนาดสี่นิ้วสี่นิ้วครึ่งนะฮะห้านิ้วหกนิ้วตัวนี้ก็ สั่งเขามาเฮ็ดได้ครับผมสั่งเฮ็ดได้นะฮะทั้งค่ายเซียนครืนรับงานสั่งครับผม หรือว่าสิงานพร้อมจัดส่งก็มี เนี่ยตามวันที่ครับผมสอบถามคุยกันตามวันที่นะฮะสินค้าพร้อมจัดส่งก็สิ ได้บอกพี่บอกน้องนะครับ อ่ะเนี่ยตัวนี้ก็เป็น ชุดโป้ครับผมคลิปนี้ที่เอามาเปิดขายพี่น้องก็เป็นโป้ครืนแขวนดักนกกวักดักนกอีลุ่ม ชุดละสองร้อยหกสิบบาทฟรีจัดส่งด่วนอ่ะสำหรับท่านใดเห็นก็ สนใจก็ทักเข้ามาครับผมฝากบอกต่อๆนะครับผมก็ขอฝากรายละเอียดไว้กับพี่กับน้องสำนีก่อนครับสวัสดีครับ